สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆ จากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ กลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ โอ้โห การเมืองไทยนี่ร้อนแรงจริง ๆ นะครับ มีการยุบสภาแล้วก็กำลังจะเลือกตั้งใหม่ บรรยากาศมันเหมือนเอ่อทุกคนกำลังจ้องตากันอยู่ วันนี้เราเลยรวบรวมข้อมูลที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยครับ มาแบบหนึ่งปึกใหญ่เลย มีทั้งงานวิจัยที่ไปส่องสไตล์การสื่อสารของผู้นำ มีโพลหลายสำนักที่เอ่อตัวเลขน่าสนใจมาก ไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจจากแบงก์ชาติ ที่อาจจะบอกเราได้ว่าจริง ๆ แล้วคนไทยกังวลเรื่องอะไรกันแน่
ใช่เลยค่ะ เหมือนเรามีจิ๊กซอว์หลายชิ้นเลย ที่มองเผินๆอาจจะดูไม่เกี่ยวกัน แต่เป้าหมายของเราวันนี้คือ จะลองเอาทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ มาต่อกันดูว่าภาพสุดท้ายที่ออกมา มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตการเมืองไทยได้บ้าง ว่าสิ่งที่นักการเมืองกำลังพูด กับสิ่งที่คนอยากได้ยินจริง ๆ เนี่ย มันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่จิ๊กซอว์ชิ้นแรกกันเลยดีกว่า มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเข้าไปนั่งแกะสไตล์การสื่อสารของนักการเมืองไทยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา แล้วเจออะไรที่อ๋อน่าทึ่งมากครับ คือเขาแบ่งผู้นำเราได้เป็น สาม แบบชัดๆ เลย
ใช่ค่ะ แล้วสามแบบเนี้ยมันเหมือนคนละยุคสมัยกันเลยนะ เริ่มจากพันเอกประยุทธ์จันทร์โอชา งานวิจัยบอกว่านี่คือสไตล์คลาสสิกเลยค่ะ คือแบบ top down เป็นการสื่อสารทางเดียว จากบนลงล่าง เน้นควบคุมสั่งการเพื่อก็รักษาความสงบเรียบร้อย
อ๋อ เหมือนเป็นสไตล์ของผู้บัญชาการ สารชัดเจน แต่ว่าไม่มีช่องให้โต้ตอบกลับไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตอนแรก ๆ คนบางกลุ่มอาจจะชอบนะ ที่ต้องการความนิ่ง แต่พอเวลาผ่านไปโดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดียที่ทุกคนอยากมีส่วนร่วม สไตล์นี้มันเลยเริ่มสร้างระยะห่าง กลายเป็นแบบว่าดูเข้าไม่ถึงไป
ซึ่งตัดภาพมาที่นายเศรษฐาทวีสิน นี่คือขั้วตรงข้ามเลย ในงานวิจัยบอกว่านี่คือภาพของผู้นำที่เข้าถึงได้ มาจากโลกธุรกิจ ใช้โซเชียลมีเดียเหมือนเป็นห้องทำงานอีกห้องหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ สร้างแบรนด์ตัวเองชัดเจนมากว่าเป็นนักปฏิบัติ เป็น ซี อี โอ ที่ลงมือทำรายงานผลเร็วโปร่งใส แล้วก็เปิดให้คนเข้ามาคอมเมนต์ได้ตลอด เป็นการสื่อสารสองทางเต็มรูปแบบเลย ซึ่งต่างจากแบบแรกโดยสิ้นเชิง
แล้วก็มีอีกสไตล์หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือนางสาวแพทองธารชินวัตร ซึ่งงานวิจัยเขาเรียกว่าใช้การสื่อสารเชิงอารมณ์ หรือ empathic communication
คำนี้สำคัญมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การพูดนโยบาย แต่มันคือการสร้างความผูกพันทางอารมณ์ คือเขาใช้เรื่องราวส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวด้วย เช่นบทบาทความเป็นแม่ เพื่อให้คนรู้สึกเชื่อมโยง รู้สึกเข้าอกเข้าใจ แล้วก็เอาภาพลักษณ์ใหม่นี้ไปผสมกับมรดกทางการเมืองเดิมของครอบครัวได้อย่างเอ่อลงตัวมาก
โห พอฟังแบบนี้เราเห็นภาพชัดเลย เรามีผู้นำสไตล์ผู้บัญชาการ สไตล์ ซี อี โอ นักปฏิบัติ แล้วก็สไตล์นักเล่าเรื่องที่เข้าถึงอารมณ์ คำถามคือ แล้วคนรุ่นใหม่เขา get กับสไตล์ไหนมากที่สุดล่ะครับ
ในงานวิจัยเขาฟันธงเลยนะคะ ว่าเด็กรุ่นใหม่ โดยเฉพาะ Gen Z กับ Gen Y เนี่ยเขาเชื่อมต่อกับสไตล์ที่เข้าถึงง่าย แล้วก็มีการโต้ตอบแบบของนายเศรษฐาและนางสาวแพทองธารได้ดีกว่าเยอะเลย ในขณะที่สไตล์แบบพลเอกประยุทธ์ ยิ่งนานวันก็ยิ่งรู้สึกห่างเหิน นี่มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ชัดมากว่า ความคาดหวังของคนฟังมันเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ได้อยากได้แค่คนมาสั่ง แต่อยากได้คนที่คุยด้วยได้
ก็น่าสนใจนะครับว่าสไตล์ที่มันต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ และพอเอาเข้าจริง คนฟังเขาซื้อไหม เขาตอบสนองยังไงกันแน่ ซึ่งพอเราไปดูผลโพลล่าสุดนี่ โอ้โห
น่าตกใจเลยค่ะ
น่าตกใจเลยใช่ไหมครับ
น่าตกใจจริง ๆ โดยเฉพาะนิด้าโพลล่าสุดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม มีตัวเลขหนึ่งที่โดดเด้งขึ้นมาเลย คือคำถามที่ว่าท่านสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรี คำตอบอันดับหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ชื่อนักการเมืองคนไหนเลย แต่คือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ อันดับหนึ่งคือยังไม่เลือกใคร ได้คะแนนไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่มันมันสูงมากนะครับ คือเกือบครึ่งประเทศเลยนะที่มองไปแล้วบอกว่า เอ๊ะ ยังไม่ใช่สักคน มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ค่ะ และที่น่ากังวลกว่าคือ ตัวเลขเนี้ยมันพุ่งขึ้นจากไม่กี่เดือนก่อนเองนะ ตอนเดือนกันยายังอยู่ที่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่เลย การที่มันกระโดดขึ้นมาเกือบเท่าตัวในเวลาสั้นๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่คนลังเลแล้ว แต่มันคือสัญญาณของความผิดหวัง หรืออาจจะเป็นความไม่พอใจกับตัวเลือกทั้งหมดที่มีอยู่บนโต๊ะก็ได้
เหมือนกับว่า ตัวเลือกที่มีอยู่ตอนนี้ มันไม่ตอบโจทย์คนส่วนใหญ่เลย
ถูกต้องค่ะ แล้วในโพลเดียวกันแม้แต่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับพรรคประชาชน ที่คะแนนนำมาตลอด คะแนนก็ลดลง หรืออย่างนายอนุทินชาญวีรกูล คะแนนนิยมส่วนตัวก็ลดลงจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์เอง
ประเด็นของนายอนุทินนี่น่าสนใจนะ มีบทวิเคราะห์ของบลูมเบิร์กเขาชี้ว่า คะแนนที่ลดลงอาจจะมาจากภาพการรับมือปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ หรือท่าทีที่ดูแข็งกร้าวกับกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมา
ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์จริงหน้างานมันส่งผลต่อคะแนนนิยมได้เร็วมาก แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะในขณะที่นิดาโพลบอกแบบนี้ พอเราไปดูซูเปอร์โพลที่ออกมาไล่เลี่ยกัน ผลกลับออกมาอีกแบบเลย
ยังไงครับ
ซูเปอร์โพลไปถามว่าคนคาดการณ์ว่าใครจะได้จัดตั้งรัฐบาล กลายเป็นว่านายอนุทินกลับมาเป็นอันดับหนึ่งที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ทิ้งห่างคนอื่นพอสมควรเลย
อ้าว เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้มันขัดกันชัดๆเลยนะ นิด้าโพลบอกคะแนนนิยมส่วนตัวลดลงฮวบ แต่ซูเปอร์โพลบอกคนเชื่อว่ามีโอกาสตั้งรัฐบาลได้มากที่สุด ตกลงมันยังไงกันแน่ครับเนี่ย
นี่แหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องนี้เลย มันทำให้เราต้องแยกสองคำออกจากกัน คือความนิยมชมชอบหรือ popularity กับการยอมรับในอำนาจและศักยภาพหรือ perceived power มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
ขยายความหน่อยได้ไหมครับ ผมว่าน่าสนใจมาก
มันเหมือนกับเออ เวลาเราดูฟุตบอลนะคะ เราอาจจะเชียร์ทีมเล็กที่เล่นสนุกมากสู้สุดใจ อันนี้คือ popularity แต่ถ้าให้แทงว่าใครจะได้แชมป์ลีก เราอาจจะไปเลือกทีมใหญ่ที่ทรัพยากรหนา มีประสบการณ์มากกว่า อันนั้นคือ perceived power ซึ่งสวนดุสิตโพลก็ให้ภาพที่คล้ายๆกัน คือคนมองว่าพรรคภูมิใจไทยของนายอนุทินมีความพร้อม แล้วก็ทรัพยากรในการเป็นรัฐบาลมากที่สุด แม้ว่าในแง่ภาพลักษณ์ความทันสมัยหรือความนิยมพรรคประชาชนอาจจะดูดีกว่าก็ตาม
อ๋อ เข้าใจละ คือคนอาจจะชอบพรรคหนึ่ง แต่เชื่อว่าอีกพรรคหนึ่งมีโอกาสเป็นรัฐบาลได้จริงมากกว่าโอ้ซับซ้อนเหมือนกันนะ
ซับซ้อนมากค่ะ และมันสะท้อนความรู้สึกของคนที่ไม่รู้จะเลือกอะไรดี ทีนี้คำถามต่อมาคือทำไมล่ะทำไมคนถึงรู้สึกสับสนและยังไม่ตัดสินใจกันมากขนาดนี้
นั่นสิครับ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในสิ่งที่นักการเมืองพูด แต่อยู่ในสิ่งที่คนกำลังรู้สึกในชีวิตประจำวันของเขาจริง ๆ ซึ่งพอเราไปดูรายงานจากธนาคารแห่งประเทศไทย ภาพมันชัดขึ้นมาเลย
ชัดมากค่ะ เพราะในขณะที่การเมืองกำลังหาเสียงกันอย่างดุเดือดเนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจมันส่งสัญญาณเตือนภัยอยู่เงียบๆ รายงานดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจล่าสุดจากแบงก์ชาติชี้ว่า อุปสรรคอันดับต้นๆ ที่ผู้ประกอบการกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ ความต้องการในประเทศที่ต่ำ
แปลง่ายๆ ก็คือคนไม่มีเงินหรือไม่ก็ไม่กล้าใช้เงินใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และที่น่ากังวลคือ รายงานระบุว่าพฤติกรรมระมัดระวังการใช้จ่ายนี้ มันเริ่มลามไปถึงกลุ่มผู้มีรายได้สูงบางส่วนแล้วด้วยซ้ำ ไม่ใช่แค่คนทั่วไปที่รัดเข็มขัด แต่คนที่มีกำลังซื้อก็เริ่มชะลอการใช้จ่าย
โอ้โห ถ้าคนรวยยังไม่กล้าใช้เงินนี่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยนะ
ไม่ดีเลยค่ะ และข้อมูลนี้มันไปสอดคล้องกับผลสำรวจของซูเปอร์โพลแบบพอดีเป๊ะๆเลย ที่เขาถามว่าปัญหาอะไรที่ประชาชนกังวลมากที่สุด อันดับหนึ่งแบบทิ้งห่างเลยคือ ปัญหาปากท้องและค่าครองชีพ สูงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่คือเสียงของคนเกือบทั้งประเทศแล้วนะ
ใช่ค่ะ มันคือเสียงส่วนใหญ่ที่กำลังตะโกนบอกว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาตอนนี้ ดังนั้นพอเราเอามาต่อกัน นักการเมืองอาจจะกำลังพูดเรื่องสไตล์การสื่อสารที่ทันสมัย เรื่องอุดมการณ์เรื่องวิสัยทัศน์ แต่ประชาชน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์กำลังกังวลว่าเดือนหน้าจะกินอะไร จะจ่ายค่าไฟยังไง
มันเลยเกิดภาวะที่เรียกว่าพูดกันคนละเรื่องขึ้นมา ผมว่าเนี่ยอาจจะเป็นคำอธิบายที่ดีที่สุดเลยนะว่าทำไม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคนถึงยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มีใครพูดในเรื่องที่เขาอยากฟังที่สุด หรือต่อให้พูดก็ยังไม่มีใครที่เสนอทางออกที่พวกเขารู้สึกเอ่อเชื่อมั่นได้จริง ๆ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วพอเราบวกปัจจัยอื่น ๆ เข้าไปอีก ทั้งข่าวน้ำท่วมใหญ่ทางใต้ที่คนเดือดร้อน ความตึงเครียดตามชายแดน หรือคดีความต่างๆ ในศาลรัฐธรรมนูญ มันยิ่งซ้ำเติมบรรยากาศของความไม่แน่นอนเข้าไปใหญ่ พอคนกังวลเรื่องเงินในกระเป๋าและความปลอดภัยในชีวิต การสื่อสารทางการเมืองที่ไม่ตอบโจทย์หลักพวกนี้ มันก็อาจจะกลายเป็นแค่เสียงรบกวนในสายตาของเขาไปเลยก็ได้
พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางเรียงกันแบบเนี้ยมันเห็นภาพที่น่าคิดมากเลยนะ จากตอนแรกที่เราคุยกันเรื่องสไตล์การสื่อสารที่ต่างกันของผู้นำมาถึงผลโพลที่คนส่วนใหญ่ยังลังเล แล้วก็มาจบที่ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่หนักหน่วง ทุกอย่างมันชี้ไปทางเดียวกันเลยว่า มันอาจจะมีความไม่เชื่อมโยงกันอย่างรุนแรง ระหว่างสิ่งที่ชนชั้นนำทางการเมืองกำลังทำกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ของประเทศกำลังเผชิญอยู่
ใช่ค่ะ มันคือ disconnect ที่ชัดเจนมาก ข้อมูลทั้งหมดมันบอกเราว่า คนไทยไม่ได้ต้องการวาทกรรมที่สวยหรู แต่ต้องการทางแก้ปัญหาที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวัน ตัวเลข สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ยังไม่ตัดสินใจนั้นน่ะ มันไม่ใช่สัญญาณของความเฉยเมยทางการเมืองเลยนะคะ แต่มันคือสารฉบับใหญ่ที่ประชาชนส่งเสียงดัง ๆ ไปถึงนักการเมืองทุกคนว่า ที่พวกคุณทำกันอยู่ มันยังไม่ใช่
ซึ่งมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมาก ๆ เลยนะ ในตอนแรกเราเห็นว่างานวิจัยบอกว่าการสื่อสารยุคใหม่ต้องเข้าถึงง่าย ต้องโต้ตอบได้ ต้องเข้าใจอารมณ์ แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่เอาใครเลยคำถามก็คือ
ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ชัยชนะจะเป็นของนักการเมืองที่เชี่ยวชาญเทคนิคการสื่อสารสมัยใหม่ที่สุด หรือจะเป็นของคนที่ไม่ว่าสไตล์จะเป็นอย่างไร แต่สามารถเสนอแผนเศรษฐกิจที่ให้คนเชื่อได้จริง ๆ ว่าชีวิตพวกเขาจะดีขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว ในยามวิกฤตแบบนี้ อะไรคือสิ่งที่สร้างความไว้วางใจได้มากกว่ากัน ระหว่างสไตล์กับเนื้อหาคะ
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ